วันนี้พามาอัปเดตสต็อกที่สาขา สอง ของเรานะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย เก้าสิบห้า ใครที่กำลังมองหารถเก๋งผ่อนเพียง สี่พัน เท่านั้น คลิปนี้พามาหันราคาลงกันเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานสักคันนะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมจากโรงงานพร้อมดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ อย่าพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Eco Car มือสองตักเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ตักพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สาขาที่สองนะคะ ถนนเสรีไทยซอย เก้าสิบห้า นะสำหรับวันนี้นะคะ ตักพาพี่ๆมาพบกับรถเข้าใหม่นะคะ อัปเดตเป็น vios Yaris นะคะ หันราคาลงมากันเลยนะ รถแบบสุดๆนะคะ ผ่อนเพียงเริ่มผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ สี่พัน เท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่สำคัญนะคะ รับประกันหลังการขาย แถมประกันเครื่องเกียร์กันไปเลยนะคะ หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะ สำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองที่ไว้ใจได้ไว้ใช้งานในครอบครัวสักคันตักขอแนะนำที่นี่เลยนะคะ เพชรยนต์เรามีสต็อกให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันกันเลยนะคะพี่ๆ ใครที่สนใจติดต่อหาตักได้เลยนะคะ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้โทรได้นะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้นะคะพ่อค้าแม่ขายพนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจเจ้าของธุรกิจต่างๆนะคะ เข้าทักเข้ามาสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีอนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมงกันไปเลยนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวตักพาดูรถทีละคันเลยนะคะ เป็น vios Yaris ที่น่าใช้นะ มาเริ่มที่คันแรกกันเลย สีดำคันนี้สวยๆนะคะคุณพี่ คันนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะ ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะคะ คันนี้ไฟหน้า multi-reflector มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้นะคะ ได้ล้อแม็กเดิมจากโรงงานขนาดขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ ดิสเบรกทั้งหมดทั้งสี่ล้อแล้วทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะสำหรับคันนี้ คันนี้มีตรวจ เช็คมาให้เรียบร้อยแล้วจาก inspector นะคะ สองร้อย กว่ารายการรอบคันนะคะ คันนี้ได้สีดำนะ รายได้สองเท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน ปลายเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวตักขึ้นรายละเอียดไว้ให้ตัว E นะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้เรียบร้อยแล้ว ภายในเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะคะ คันนี้เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะ ให้ดูกันเลยนะคะ นี่ เบาะผ้าแน่นๆตึงๆแบบนี้นะคะ แอร์แบ็กคู่หน้านะ วิทยุเชื่อมต่อได้บลูทูธเชื่อมต่อได้นะคะ เอ ยู เอส เชื่อมต่อได้นะคะ เกียร์ออโต้ ซี วี ที มาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะ ใครชอบสีดำนะคะ อยากได้ราคาเบาๆนะ คันนี้นะคะ ปรับราคาลงมาเรียบร้อยแล้วเหลืออยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ มาในส่วนของคันที่สองนะ ใครอยากได้อีโคคาร์สาวก Toyota Yaris ต้องคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้น คันนี้ยังมี warranty ศูนย์เหลืออยู่นะคะ คันนี้เป็นโฉมใหม่ Minor Change เรียบร้อยแล้ว ไฟหน้า Full แอล อี ดี มีมาให้ครบนะคะ ให้ดูเลย ไฟหน้ากันชนด้านหน้ากระจังด้านหน้าสวยๆแบบนี้นะคะล้อแม็ก two-tone นะคะนี่ลายใบพัดสี two-tone แบบนี้นะคะ เป็นสีขาวทั้งคันนะคะ คันนี้เป็นสไตล์แฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะสำหรับยาริส ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรนะคะ ใช้ขับในเมืองนะคะคล่องตัวมากๆนะ ทรงสวยสไตล์สปอร์ตนะคะ เน้นประหยัดน้ำมันแนะนำยาริสนะ คันนี้กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นสไตล์ ห้า ประตูนะคะ เดี๋ยวตั๊กเปิด body ด้านในให้ดู นี่ค่ะ รับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมนะคะ ด้านในใหม่มากยังได้กลิ่นใหม่ๆอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเปิด body ด้านหน้าให้ดูนะ ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มนะคะ ถุงลมนิรภัยทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่ง พวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen นะคะ ตรงนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยนะ แอร์ดิจิตอลนะคะ เกียร์ออโต้ ซี วี ที มีมาให้ครบภายในเป็นเบาะหนังเรียบหรูดูดีแบบนี้สีดำนะคะอีโคคาร์ที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะคะ ยาริสนะ สวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้กระจกด้านข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ เป็นสีดำคนละสีกับตัวรถนะ สนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ รถยังว่างอยู่ไม่ติดจองนะคะ เดี๋ยวตั๊กพาดูคันต่อไปเลยนะคะ ต่อกันที่คันนี้นะคะยาริสเอทีฟนะคะ คันนี้เป็นสไตล์เก๋งซีดาน สี่ ประตูนะคะ เป็นตัว ยาริส หนึ่งจุดสอง Sport นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ไมล์ สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นตัว body เดียวกันหมดเลยกับตัวเมื่อคันสักครู่นะคะ ตัวนี้ภายนงภายในเหมือนกันหมดเลยต่างกันที่คันนั้นเป็น ห้า ประตู คันนี้เป็น สี่ ประตูนะคะ นี่ไฟหน้า แอล อี ดี กระจังด้านหน้าเดียวกันทั้งหมดนะคะล้อแม็กเดิมจากโรงงานสองสีแบบนี้นะ กระจกพับปรับไฟฟ้าสีดำนะคะ ตัวรถสีขาว body สีขาวนะ ภายในเป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานนะคะ นี่ เบาะหนังกลับนะคะ เป็นหนังผสมผ้า พวงมาลัย multifunction มีมาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟหน้าออโต้ให้แล้วนะ หน้าจอ touch screen นะคะ แอร์ดิจิตอลออโต้คอนโซลเรียบหรูแบบนี้ ถุงลมนิรภัยทั้งหมด เจ็ด ใบนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมนะ ที่สำคัญนะคะ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย คันไหนหมด warranty ศูนย์แล้ว ทางร้านแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะ ภายในเรียบหรูมากนะคะพรม หกดี มีมาให้เรียบร้อย รับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมจากโรงงานนะคะ คันนี้เป็น body เก๋งเหมือน vios นะคะ เป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเป็นชุดแต่งเดิมจากโรงงานเพราะคันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง Sport นะ รถปี สองพั พันยี่สิบสอง ไมล์ใช้น้อยมากๆนะคะ สองหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้น คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะคะ ใครชอบเป็น Yaris เน้นประหยัดน้ำมันนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปพาไปดู vios ที่น่าสนใจนะคะ มาต่อกันที่ vios คันนี้นะคะ สวยรับประกันโครงสร้างราคาโดนอกโดนใจแน่นอนนะคะ เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว J นะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาตั้งขายตอนแรก สามแสนสองหมื่นเก้าพัน นะ คันนี้นะคะ ไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้น รับประกันตัวโครงสร้างตัวถังเดิมนะคะ การันตีนะ ไมล์แท้โครงสร้างเดิมนะคะ ไฟหน้า multi reflector เป็นมาให้เรียบร้อยแล้ว ได้ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ นี่รมดำแบบนี้นะคะ เป็นตัว E นะ บอดี้ของเขานะคะ ก่อนโฉม Minor Change ภายในจะเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะคะ ทางร้านสปาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากได้ผ่อนถูกๆสบายๆ คันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคอนโซลตรงกลางนะคะ พี่ๆสามารถไปเปลี่ยนใส่จอทัชสกรีนใส่กล้องถอยหลังได้นะคะเบาะผ้าเดิมจากโรงงานรับประกันโครงสร้างเดิมนะคะ ทุกคันรถไม่มีขันไขไม่มีขยับนะถ้าให้ดูกันแบบนี้นะคะ ทุกคันรับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอน ซื้อไปตรวจพบเจอนะคะ ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ ภายในบอดี้เบาะผ้าแบบนี้ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาจอดรถตากแดดนะคะ เบาะไม่อมความร้อนนะคะพี่ๆ คันนี้สีบรอนซ์เงินนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะทะเบียน เจ็ดสองศูนย์หนึ่ง นะคะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ จากราคาเดิม สามแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ ลดราคาลงมาหันราคาลงมาแล้วนะ สนใจติดต่อมาได้เลย รายได้สองเท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ คันนี้เลทผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน เท่านั้น รายได้ หนึ่งหมื่น หมื่นสอง ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ มาต่อกันที่กับที่คันนี้ทะเบียนสวยด้วย สี่หกศูนย์ศูนย์ กรุงเทพมหานคร คันนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น กับไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเมตรนะคะพี่ๆ คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้ว เจ้าของเดิมใส่ไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ไฟหน้า multi reflector นะคะ ภายในของเขาให้ดูกันเลยเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานเหมือนกันนะคะ บอดี้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะนี่ให้ดูภายในนะ พวงมาลัยไม่มีร่องนะคะ เบาะผ้าเดิมๆไม่มีรอยแตกรอยขาดนะ ได้เกียร์ออโต้มาให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้เป็นตัว E นะคะ ขยับขึ้นมานิดนึงจากตัวเมื่อสักครู่ เมื่อสักครู่จะเป็นตัว J นะคะ คันนี้เป็นตัว E นะ บอดี้สวยเหมือนกันนะคะ ภายในไม่มีร่องรอยใดๆนะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังนะ แถมประกันเครื่องเกียร์กันไปเลยนะคะ หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะ คันนี้นะคะ ดูท้ายของเขานะ มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้เรียบร้อยนะคะ ท้ายใส่ของได้เยอะนะ vios เป็น หนึ่งจุดห้า หรือว่าเรียกว่า city car นะคะ รถที่อัตราเร่งดีนะคะ คนใช้เยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นค่า maintenance นะคะ หรือว่าอะไรนะคะ หาง่ายนะ ถ้าเป็นแบรนด์โตโยต้าของเรานะคะป้าเดี๋ยวพาต่อกันที่คันต่อไปกันเลย ต่อกันที่คันนี้นะคะ สีขาวสวยๆ แบบนี้นะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิดนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ไมล์ห้าหมื่นเท่านั้นนะคะ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะ คันนี้ไมล์ใช้น้อยมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นโฉมหน้าใหม่ Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟหน้าของเขาเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์พร้อม Daytime แอล อี ดี แบบ Light Guiding นะคะ ไฟหรี่ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะล้อแม็กรมดำแบบนี้ขนาดขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ ยางดอกยางอย่างแน่นๆตึงๆ กระจกรอบคันกระจกเดิมแท้นะคะ คันนี้บอดี้ภายในเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ดูเลยพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอ touch screen รองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อย Air Digital Gear ซี วี ที นะคะถุงลมนิรภัยคู่หน้านะตัวนี้นะคะ คอนโซลด้านในตัดด้วยสีชมพูทองหรือว่าสี pink gold rose gold นั่นเองนะคะ บอดี้ด้านในของเขานะ เป็นเบาะหนังนะคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ มาต่อกันที่ Vios คันถัดมาเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลเมตรนะคะ ไฟหน้า multi-reflector นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ก็สภาพสวยๆเหมือนกันนะ Vios นะคะ Yaris มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ตอนนี้นะ ให้ดูนะคะ นี่โครงสร้างภายในนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมนะคะ เบาะแน่นๆเดิมๆจากโรงงานนะคะ นี่เบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะ โครงสร้างนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ คันด้านนงด้านในนะคะ ให้ดูนะ แน่นเดิมทุกคันเลยนะคะ นี่ดูสีเฉดของตัวเสาบีนะคะ เดิมๆจากโรงงานกันเลยนะ เดี๋ยวตั๊กขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะคะ ว่าคันนี้ผ่อน rate อยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะคำนวณเป็น rate อัตราดอกเบี้ยพิเศษให้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนนะคะ ที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์กันไปเลยนะสำหรับคันนี้นะ ให้ดูนะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว E นะคะ รถปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้เซ็นเซอร์ สอง จุดด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาต่อกันที่คันถัดมาเลยนะคะ คันนี้ตัวท็อปสุด Minor Change นะคะ เดี๋ยวพาดูกันเลยนะ สีดำแบบนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาอยากได้โฉม Minor Change โฉมหน้าใหม่ต้องคันนี้เลยกับ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว High คันนี้นะ รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นประมาณ เก้าหมื่น นะคะ กับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี Daytime มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ Daytime Light Guiding นะ ไฟหรี่ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบนะคะล้อแม็กอลอย two-tone นะคะ ดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะสำหรับคันนี้นะล้อแม็กเป็นขนาดขอบ สิบหก นิ้วนะคะ กระจกด้านข้างพับปรับไฟฟ้า เบ้ามือจับประตูสีโครเมียมคนละสีกับตัวรถ ระบบกุญแจ smart keyless มีมาให้เรียบร้อย พวงมาลัย multifunction ปุ่ม Engine Start หน้าจอ touch screen แอร์ดิจิตอลออโต้นะคะ เกียร์ ซี วี ที ออโต้มีมาให้เรียบร้อย ภายในเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีแดง รับประกันโครงสร้างเดิม ตัวรถไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆนะ ให้ดูกันเลย ด้านในเบาะเรียบหรูดูดีมากๆ ภายในกว้างขวาง เป็นซิตี้คาร์ที่น่าใช้เก๋งที่น่าใช้อีกหนึ่งคัน อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลลิตรกันไปเลยนะ บอดี้ด้านหลังของเขานะ ไฟ คิ้วตรงไฟนะคะ เป็นขอบเป็นขอบโครเมียมทั้งเส้น กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อย เซ็นเซอร์กันชนมีมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้ ตัวท็อปตัวไฮมีเยอะมากๆ มีสีดำ สีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงิน สนใจโทรติดต่อสอบถามตักได้เลย ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้ เดี๋ยวตักส่งรายละเอียดให้นะคะพี่ๆมาต่อกันที่คันต่อมาเลย สีขาวสวยๆแบบนี้คันนี้กันเลยนะคะ ให้ดูบอดี้ด้านหน้ากันสักนิดนึงนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะพี่ๆ ให้ดูเลยนะ คันนี้ก็สภาพสวยนะคะ เดี๋ยวตักขึ้นรายละเอียดไว้ให้ด้านบนนะคะ นี่อยากขายคันนี้มากนำเสนอคันนี้เลยตัว ที อาร์ ดี Sportivo ของเรานะคะนี้ ชุดแต่งรอบคันนะคะ ชุดแต่งเต็มเบาะภายในเป็นเบาะหนัง ที อาร์ ดี มาให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้เป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า ที อาร์ ดี Sportivo รถปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใส่ชุดแต่งมารอบคันนะที่สำคัญนะคะ คันนี้ ล้อแม็ก ที อาร์ ดี มาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี นะในช่วงของปีนี้นะคะ มีสติกเกอร์รอบคันนะคะ เบาะภายในเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีส้มนะคะ ให้ดูกันเลยนี่ค่ะ รับประกันโครงสร้างเดิมนะ คันนี้ซื้อสดเอาราคานี้กันไปเลยนะคะคุณพี่ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ แอร์เป็นแบบมือหมุนนะ เกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที นะคะ คันนี้ภายในสวยๆเดิมๆนะคะ พี่ๆดูกันเลยนะ นี่เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนัง หนังกลับเนาะ หนังผสมผ้าเป็นกำมะหยี่ด้านในนะ รับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมนะคะ คันนี้สวยมากนะ ที อาร์ ดี Sportivo นะคะ ไม่ได้ซื้อสดได้อย่างเดียวนะ คันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะ อ่าตัวกล้องถอยมีมาให้เรียบร้อย เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้เรียบร้อย ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเป็นตัวแต่ง ที อาร์ ดี นะคะ ใครสนใจคันนี้ยังว่างอยู่ติดต่อมาได้เลยนะคะ มาต่อที่ยาริสอีกคันนึง คันนี้ก็สวยน่าใช้นะคะ สีเทาดำคันนี้เลยนะ ตักพาดูด้านหน้ากันสักนิดหนึ่งนะคะ ให้ดูกันเลยนะ คันนี้เป็น Toyota Yaris Ativ นะคะ หนึ่งจุดสอง ตัวมิดรถปี สองพันยี่สิบ นะ ไมล์ สามหมื่น กิโลเมตร กับราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เครดิตดี ฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะคะ ให้ดูกันเลยนี่ ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้ ล้อแม็กขัดนะคะ ล้อแม็กอลอย two-tone นะคะสองสีแบบนี้เลย ขนาดขอบ สิบห้า นิ้ว ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะ กระจกพับปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว ภายในเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตัวมีคือตัวกลางนะคะ ในรุ่น หน้าจอทัชสกรีน แอร์ดิจิตอลออโต้นะคะ พร้อมเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที นะ ใครชอบคันนี้ราคาเบามากๆ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงานนะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใด รับประกันโครงสร้างเดิมกันไปเลยสำหรับคันนี้ ตัวนี้เป็น Yaris Ativ นะคะ ทะเบียนสวยด้วย หนึ่งขอไข่ชอชิง สองห้าหกหก กรุงเทพมหานคร แถมประกันเครื่องเกียร์กันไปเลย หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตร ซ่อมศูนย์ ใครสนใจรีบติดต่อกันมาได้เลยนะคะ มาต่อกันที่คันถัดมาเลย คันนี้อยากขายมากๆนะคะ ตัวท็อปสุดของ Vios สีขาวมีมาให้แล้วจอดอยู่ที่นี่แล้ว ทะเบียนสวยด้วย สี่ขอไข่นอนเนนสองเจ็ดห้าแปด กรุงเทพมหานครนะสำหรับคันนี้ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัวไฮคันนี้รถปี สองพันสิบเก้า ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ ไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะคะ ดูไฟหน้าเขาซะก่อน ตักชอบไฟหน้าตัวนี้มากๆนะคะนี่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบลูกแก้วมี daytime แบบ แอล อี ดี Light Guiding นะคะ ไฟหรี่ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเรียบร้อยนะคะล้อแม็กปัดเงานะคะ two-tone นะ ขนาดขอบ สิบหก นี้เป็นลายใบพัดแบบนี้ ดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อนะคะ ให้ดูกันเลย ที่จับประตูนะคะ เป็นสีโครเมียม ตัวท็อปสุดที่จับประตูจะเป็นสีโครเมียม ถ่ายให้ดูกันถึงด้านหลังก่อน เดี๋ยวพาวนดู body ด้านใน ให้ดูกันเลย ท้ายของเขานะคะ กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อย เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้สองจุด body ด้านในเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานมาให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้สปอร์ตมากๆ ตัวท็อปสุดเบาะหนังจะดูสปอร์ตมากๆและเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีแดง ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มแล้ว ปุ่ม Engine Start พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอทัชสกรีน แอร์ดิจิตอลออโต้ เกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที มีมาให้ครบเลยสำหรับคันนี้เบาะหนังแน่นๆเดิมๆจากโรงงาน แอร์แบ็กคู่หน้าสภาพสวยๆกันเลยนะ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถเก๋งไว้ใช้งานในครอบครัวสักคันนะ ติดต่อโทรหาตักได้เลย เพชรยนต์มีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันเลยนะคะ พี่ๆ ใครสนใจโทรหาตักได้เลย ศูนย์หกห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามห้าเก้า พี่ๆเห็นไหมคะนี่ รถสไลด์เพิ่งมาลงสดๆร้อนๆเลยนะคะ ที่ตักอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะคะ นี่ให้ดูกันเลยนะ รถตู้เอาติดหน้าใหม่ เอาติดโฉมเก่า มีมาให้ครบ vios เพิ่งเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคันสีบรอนซ์เงินด้านหลัง หรือว่าจะเป็นรถตู้เกียร์ออโต้มีสต็อกให้เลือกแบบจุกๆเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสาขาที่ สอง ถนนเสรีไทยซอย เก้าสิบห้า ใครสนใจ ติดต่อโทรหาตักได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้ พี่ๆอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชม รถเข้าใหม่ที่ตักนำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ